พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วจะมีการของมีเรื่องของของการที่ทุกคนเนี่ยจะมาคุยกันในที่ทำงานนะคะ เพื่อที่จะวางแผนการทำงานใหม่ เพื่อที่จะมอบหมายงานให้มันเรียกว่าตรงตามสายงานหรือว่าตรงตามวัตถุประสงค์หรือว่าตรงตาม ความเหมาะสมของผู้ทำงานจริงๆอะค่ะ เดือนนี้ ก็ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้อาจารย์ดูแล้วงานที่มาใหม่ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ให้ท่านให้ท่าน ดูดูไปก่อนนะคะ อาจจะไปสมัครงานทิ้งไว้นะคะ ถ้าท่านถ้าได้เรียกเดือนนี้ ก็ยังไม่ใช่งานที่ถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ บอกว่า ห้ามประมาทในการใช้เงินเลยเดือนนี้นะคะ ท่าน ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนะคะ เรื่องของการรับจ่าย อยากให้ท่านทำบัญชีรับจ่ายเลยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ เหมือนกับว่าเรา เราเองเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องการหรือยั่วยวนค่อนข้างเยอะอะค่ะ อยากได้นั่นอยากได้นี่ หรือว่าอยากทำอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดอะค่ะ อยากได้ อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ มันมีกิเลสที่ที่อยากให้ท่านซื้อไปหมดทุกอย่างอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเลยอาจจะทำให้ท่านเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าหมุนเงินนะคะ อาจจะต้องคิดว่า ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่ท่านไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เตือนกันไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ให้ระมัดระวัง ไว้ตั้งแต่ต้นต้นเดือนตอนนี้เลยนะคะ ความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่า คุยกันน้อย เนาะแล้วก็เรียกว่าเหมือนกับต่างคนต่างจะอยู่กันมากกว่า ต่างคนต่างมีงานมีภาระที่ต้องทำอะค่ะ อยู่ด้วยกันแต่ว่าก็หันหลังให้กันเล่นโทรศัพท์ ต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีการคุยกันพูดกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ความรักเดือนนี้ไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่ นะคะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ ภูมิแพ้เรื่องของการ เอ่อไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะเดือนนี้มีเรื่องของพักผ่อนน้อยนะคะเรื่องของ เอ่อคอบ่าไหล่ นะคะเรื่องของข้อมือด้วยเรื่องของการทำงานหนักเดือนนี้ ที่จะทำให้ท่านป่วยไม่ดีเป็นมีปัญหาเรื่องสุขภาพต่อมาได้นะคะออฟฟิศซินโดรมก็ยังคงมีนะคะท่านอย่าลืมว่า สุขภาพท่านสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ แก้ดวงเสริมดวง เดือนนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ท่านบริจาคเงินทำบุญเท่าที่ท่านมีกำลังนะคะอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องทำบุญอะไรเยอะแยะมากมายนะคะท่านอาจจะเพียงแค่หยอดเงินตู้บริจาควัดใกล้บ้านท่านนะคะชำระหนี้สงฆ์หรือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะท่าน ทำบุญ อะไรก็ได้นะคะหรือว่าอยากให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับเด็กอะค่ะอาจจะเป็นมูลนิธิ ที่สงเคราะห์เด็กก็ได้นะคะหรือเด็กพิเศษก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นซื้อของไปบริจาคก็ได้นะคะตามมูลนิธิหรือว่า สังคมสงเคราะห์ต่างๆที่เขาดูแลเรื่องเด็กอยู่นะคะเดือนนี้ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ พี Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์